ตอนนี้ดูในส่วนของตัวรัฐบาลเองตัวของนายกเองของบรรดาองคาพยพคณะรัฐมนตรีเองเนี่ย อาจารย์เท่าที่ดูเนี่ยไปได้ใช่ไหม
ไปได้
อ่า
ไปได้
อืม
แต่เราจะดูภาพรวมว่าน่าห่วง ระยะ4 เดือนเนี่ยน่าห่วง
อ๋อครับแต่หลัง
อืม
เมษาไปก็
หลังเมษาไปแล้วไม่น่าห่วงเลย
ดี
คือรัฐบาลต้องกัดฟันรออีก4 เดือน
ต้องสู้ฮะต้องสู้แต่ผมว่ารัฐบาลนี้สู้ได้
อืม
อ่า
เพราะต้องชมว่านายกคนนี้ก็ ฉลาดไม่เบา
ครับ
อืม
อืม
ฉลาดในทางที่จะหาทางให้รอดไปได้ทุกอย่าง
ครับ
ซิกแซกเป็นอ่ะ
อ่า
คือเอาตัวรอดไปได้
เอาตัวรอดได้
แม้ว่าอาจจะเจอบางเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นปัญหาใหญ่แต่
อืม
ก็กลายเป็นปัญหาเล็กถ้าผ่านมือท่านนะฮะ
ก็ เอาตัวรอดไปได้
อืม
ครับอยู่ครบ4 ปีไหมฮะ
ผมก็เชื่อว่าน่าครบ
อา
อืม
ตามดวงน่าครบคือจะเอาตัวรอดได้แต่เป็นเปราะๆไป
ครับ
เป็นครั้งครั้งไป
เป็นครั้งๆไปแต่ทุกครั้งถ้ามาในลักษณะที่จะมาเอาเปรียบกันทางการเมืองแล้วก็ผมว่านายกคนนี้เอารอด
ครับ
ไปรอด
อืม
ดูท่านเงียบๆอย่างนั้นก็ผมถือว่าน่าจะไปรอด
อ๋อนี่เป็นเรื่องที่ถ้ามองในภาพใหญ่ภาพรวมของเสถียรภาพการเมืองและรัฐบาลเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะ
อืม
ปรารถนาจะเห็นเพราะจะได้ทำ เรียกว่าทำแก้ปัญหาต่างๆได้ลุล่วง
ฮะ
ใช่ไหมซึ่งถ้าดูจากที่อาจารย์ว่าเนี่ยก็น่าจะไป
ครับ ครับ
รูปแบบทิศทางตรงนั้น
ครับ
อืม
ครับครับ
ครับ
เนี่ยฮะพฤหัสมาอันนี้ก็เป็นพฤหัสที่ดีแล้ว
โอเค อืม
พอพฤหัสเลยตรงนี้มาก็ดีแล้วอันนี้คือ30ตุลา30 เมษา
ครับ
67
อืม
อ่า
แล้วตรงนี้คือ เปลี่ยนปูมคือ21 เมษา67พออีกปลายเดือนก็จบแล้ว
ฮะ
อืม
คราวนี้ก็มาเรื่องเงินแล้วไอ้นี่เอาเงินมาให้ละ
ครับ
ไอ้เรือนนี้เป็นเรือนการเงินละ
อ๋อ ฮะ
อืม
เขาเรียกกระดุมพระ
จะเอาเงินมาให้ประเทศชาติ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
เออทีนี้จะบอกว่ามันดีเนี่ยมันดีไปตลอดทั้งปีจนจบ67เลยไหมอาจารย์หรือว่ามันจะมีช่วงที่ต้องระวังตรงช่วงไหนไหม
ผมก็ถ้าเราต้องระวังบ้างนะฮะแต่คงจะไม่รุนแรงนักก็คือเป็นธรรมดาของบ้านเมืองเราเนี่ยถ้าดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงเนี้ยนะครับ
ครับ อืม
คือ18กันยาถึง16ตุลา
ครับ
ของทุกปี
อืม
นะฮะตอนนี้ก็จะเจอเหมือนกันอีกแต่ว่าไม่น่าจะทรุดโทรมถึงขนาดนั้นเพราะ
ช่วงกันยาตุลา
อืม
ว่ามันเปลี่ยนปูมแล้ว
โอเค
มันเปลี่ยนปูมมาตรงนี้แล้ว
อืม
ไอ้นี่เป็นกาลกินีจรแล้ว
ฮะ
ไอ้นี่กลายเป็นมนตรีแล้วนะ
อืม
เออ
ตรงนี้ฮะที่ทำให้บอกได้เลยว่าพฤหัสจาก กาลกินีเนี่ย
อืม
พอเปลี่ยนเป็นมนตรีแล้วผมว่าน่าจะมีความสุขความสงบ
อืม
หรือความสบายใจดีขึ้นกว่าเดิมเพราะนั้นใครเป็นรัฐบาลก็
อืม ก็โอเคก็แสดงว่าแม้ว่า ระหว่างทางมันอาจจะมีอะไรบ้างเช่น ในเดือนพฤษภานี้สวชุดเก่าจะหมดอำนาจมันก็
ใช่ใช่ใช่
จะไม่ส่งผลอะไรกับรัฐบาล
ยิ่งดี
ยิ่งดียิ่งเป็นเรื่องดีเลย
เออ
ยิ่งดี
ยิ่งเป็นเรื่องดีหรือ ไอการคาดคะเนกันทางการเมืองว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนครม.บ้างหรืออาจจะมีการสลับตัวนายกหรือเปล่าก็ไม่มี
ผมเชื่อว่าไม่มี
โอเคโอเค
อืมนี่อาจารย์เท่าที่ดูคือว่า
นะครับถ้าดูจากพื้นเมือง ค่อนข้างนิ่งเลยนะเนี่ย
ดวงเมืองปีหน้านี่ดีที่สุดในรอบหลายปีหรือเปล่าฮะ
มันรอบอะไรนะฮะรอบ
ถือว่า เนี่ยดีที่สุดในรอบในหลายๆปีที่ดูมาไหมอาจารย์
ใช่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 
โอเค
เออ
ใช่ใช่
โอเค
รอบหลายๆปีใช่
ครับ
เออ
ครับครับแล้วก็
ดีกว่าปีนี้แน่นอน
ดีกว่าปีนี้โอเคดีกว่า 66ดีกว่า6แล้วก็ถ้าดูจากสิ่งที่อาจารย์ว่ามาก็แสดงว่า
อ่า
หลัง 21 เมษายนเป็นต้นไปอะไรที่เป็นนโยบายของรัฐบาลที่อยากจะผลักดันก็จะราบรื่น
น่าจะสำเร็จ
ก็จะสำเร็จ
มีแนวโน้มจะสำเร็จ
มีแนวโน้มจะสำเร็จ
โดยเฉพาะไอ้แจกเงินหมื่นเนี่ย
โอเค Wallet เนี่ย
ผมว่ามีแนวโน้มจะสำเร็จ
จะสำเร็จโอเค
แต่ตอนแรกเนี่ยคงจะเจรจากันยุ่งวุ่นวายเนี่ยเป็นปัญหาที่ยุ่งยากกัน3 เดือนแรกเนี่ย
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ